ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ มีโอกาส ได้มาเยี่ยมยามทีมงานทางพีระทางหนองคาย เนาะทางโพนพิสัยทาง หนองคายนะครับดอนสูด นะครับออกจากดอนสูดว่าสิเข้าหนองคาย ก็เลยบ่เข้านะครับมาพ้อทางเลี่ยง นะครับทางเลี่ยงบ่ได้เข้าหนองคายสิไป หนองสองห้องนะครับหนองสองห้องสิเลยใส่ท่าบ่อ เนาะเลยใส่บ้านผือ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ เส้นทางที่เราใช้อยู่นี่บ่รู้ว่าเป็นเป็นหมายเลขหยังเนาะครับตอนนี้ทันได้เห็นหมายเลขอยู่ เนาะ เป็นถนนที่ตัดใหม่นะครับตัด เลี่ยง เพื่อที่บ่ได้เข้าตัวเมืองหนองคายนะครับสิไปไปบึงกาฬ นะครับไปบึงกาฬ ไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่ง แห่งที่ห้านะครับที่บึงกาฬ นะครับเส้นนี้ โอ้สะดวกสบายพี่น้องถนนใหญ่ทางตรง สร้างเสร็จได้ไหมอยู่หลุมบ่อมาท่านหลาย ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นหนึ่ง ที่มีความสะดวก รวดเร็วนะครับไม่จำเป็นต้องไปเข้าในเมือง จำเป็นต้องไปเข้าในเมืองหนองคายนะครับมาจากบึงกาฬก็ มาจากโพนพิสัย สิไป อุดรสิไป ขอนแก่นขันมาเส้น สองหนึ่งสองเลียบใช่ไอเลียบ แม่น้ำโขงมาเนี่ย ก็ต้องเข้า หนองคายนะครับมาฮอดแล้วก็ เบิ่งป้ายว่าอุดรนะครับ อุดรกุมภาวาว่าสันเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ถนนสี่เลนนะครับสี่เลนมาตรฐาน นะครับเพิ่งสร้างใหม่ ที่เขาเอิ้นว่า ระเบียงเศรษฐกิจเขาเอิ้นนะครับถนนเส้นนี้ สำหรับรถบรรทุกแล่นโดยตรง อำนวยความสะดวกรถบรรทุกบ่ได้เข้าในเมือง นะครับเพราะจำเป็นต้องผ่านเมืองหนองคายแต่ผ่านเมืองหนองคายมัน มันช้า เนาะ การเดินทางบ่สะดวก เขาเลยตัดทางเลี่ยงออกมาเลยนะครับ ก่อนสิฮอดหนองคาย เบี่ยงออกมาเลย มื้อนี้ก็ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้อง อากาศดี ช่วงเช้าๆ อันนี้เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรก ผ่านมาเห็นป้ายมันบอก นะครับเห็นทางมันดีเห็นเขาสั่งแต่โดนแล้วล่ะนะครับแต่ก่อนบ่ทันแล้วก็เลยบ่ทันมาเที่ย เที่ยวนี้มาพ้อ มันแล้วก็เลย ทดลองซะเลยนะครับ อาดลาดคือเห็นนี่แหละพี่น้องเพิ่งเอา เนี่ยอุดรธานีแค่ห้าสิบสามกิโลนะครับ ขันเฮาแล่นเข้าไปในเมือง หนองคายพุ่น มันว่ามันเท่านี้เด้ไกลกว่านี้ไปอีก ในเมืองแออัดอีกจักไฟแดงหยังเป็นไฟแดงหยังนะครับ ความเร็วก็ทำบ่ได้อันนี้ความเร็วทำได้เต็มที่พี่น้อง ตามอัธยาศัยเลยนี่ พูดนะทางซื้อเอียดเลียด เหยียบลงไป แล่นเล่นซ้ายก็ได้แล่นเล่นขวาก็ได้นะครับทางยังดีสภาพดี ยังบ่ทันเห็นป้ายว่ามันหมายเลขอีหยัง นะครับ ถนนเส้นนี้ เขาจะถือว่าเป็นหมายเลขสองมิตรภาพบ่ เป็นถนนที่ บ่ใครผ่านชุมชนนะครับบ่ผ่านชุมชน บ่ใครผ่านหมู่บ้าน หลีกเลี่ยงชุมชนหลีกเลี่ยงหมู่บ้าน นะครับแต่อีกคาดว่าอีกบ่โดนนะครับชุมชนก็สิ มาสร้างนี่ล่ะอีกคือเก่าล่ะ การคมนาคมสะดวกอยู่ไส คนก็ต้องตามไปอยู่หั่น เนาะจักหน่อยสองข้างทางนี่เต็ม ไปด้วย ร้านค้าไปด้วย ร้านอาหาร ด้วยปั๊มน้ำมัน เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยรถ บรรทุกแล่นไปหนองคายส่งน้ำมันเนี่ย โอ้ไปบึงกาฬเนี่ยส่งน้ำมันเนี่ยเส้นเนี่ย มารับน้ำมันอยู่แถวหนองคายเนี่ย แถวอุดรเนี่ย แถวข้างขอนแก่นเนี่ยเขาบ่เข้าหนองคายนะครับเขาออกมาทางเส้นเลี่ยงนะ แนวว่าสร้างบ่ทันแล้วคักตัวนี้ มีป้ายมีหยังเลยนี่ อืมมาสอดออกบนเอื้ออาทร สอดออกหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับถนนมิตรภาพ เอา โอ้มาเฮ็ดสุดไว้นี่โอ้เหยียบบ่มีทางไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา นะ ป้ายมันบอกว่าจุดเริ่มต้นโครงการก่อสร้างว่าซั่นว่า โอ้เฮ็ดสุดไว้เลย ย้านคนคนบ่รู้ นะก็เข้าสู่ถนน มิตรภาพ นะครับมิตรภาพแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
หมู่บ้านเอื้ออาทร คนน่ะเขาเฮ็ดมาตรฐานเนี่ยมันยูเทิร์นเฮ็ดปานเมืองกรุงเทพเนี่ย ยูเทิร์น คักอยู่ ปานมอเตอร์เวย์เนี่ย กำลังจะไปตั้งไว้ตั้งไว้ โอ้เก่งอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องเสมอครับสวัสดีครับ บ้านคำโป้งเป้งตัวนี้